โอเคค่ะ ตอนนี้แอดก็จะทำขนมเค้กนะคะแอดได้ใส่ไข่ในหม้อตีไว้ 6 ฟองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลวานิลา มีน้ำตาล แล้วก็มีแป้งนะคะ ที่แอดจะใช้นะคะ เพื่อเราจะมาทำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำครีมด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูการผสม ในนี้ก็จะมีไข่ 6 ฟองนะคะ แอดก็จะใส่น้ำตาลไปประมาณ 300 กรัมนะคะ Så vores ægsnap er pis klar. Nu skal vi proppe noget mel i. Og bagepulver. โอเคนะคะ ก็ผสมกันนะคะ นุ่มมากเลย โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อะไรที่เหลือๆเราก็มาทำเป็นเค้กนะคะ นี่ค่ะ ทำให้เด็กนะคะ Det er flødekage hjemmelavet bund. Den er lidt tyk. Men sådan er det. Børnene får lov at smage. Så det er jeg stolt af. Vi ses.